ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ด่าน ช่อง จอมแล้วนะครับ ยังเงียบเหงาหาวนอนอยู่ <laughs> อันนี้ก็การตรวจหนังสือเดินทาง ที่จะไปกัมพูชา นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดด่าน ช่อง จอม มีรถ สิบล้อที่จะขนของ ด่านไม่เยอะนะคน วันนี้เป็นวันเสาร์ อ่ะเราก็ดูดูเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ด่านศุลกากร ที่จะเอารถข้ามแดน มองไปตรงนู้นก็คือ อุดรมีชัย หรือเรียกกันว่าโฮมสวิต นะ อันนี้ก็ดู อันนี้ยินดีต้อนรับ อันนี้ ตรวจคนเข้าเมือง โอ้ตายไม่ได้โอเค <laughs> อันนี้อันนี้ของคนไทยป่ะ อันนี้ฝั่งไทยใช่ไหม อ๋อ พี่ ในกรณีถ้าเรารถข้ามไปเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ
มามาได้เลย
ฮะ
ต้องมีเอกสาร
อ๋อมีเอกสาร แล้วทำที่ตรงไหน
ตรงโซกากรเลย
ตามฝั่งนู้นใช่ไหม อ๋อ
ครับผ่านเข้าไปได้
อ๋อเอารถใช่ไหมรถเข้าโอเคขอบคุณครับพี่
ได้เลยครับตามสบายเลย
<laughs> อยากจะมาถามข้อมูลครับพี่
อ่ะทำไอ้ถ่ายไม่ได้นะครับ
โอ้ครับครับขอโทษนะ
พอดีเครื่องแบบเออครับระหว่าง
อ๋อขอโทษครับ
ระหว่างทำงาน